สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่อุ้มพาทุกคนไปดูสวนยางกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นสวนยางทั้งหมด ห้า ไร่เศษๆนะคะ ห้า ไร่ หนึ่ง งานกับอีก สิบห้า ตารางวาค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างมากถึง ห้าสิบ เมตรนะคะ หันทางด้านทิศเหนือค่ะ แล้วก็สวนยางแห่งนี้ยังมีเพื่อนบ้านนะคะ ไฟฟ้าก็เข้าถึงด้วยค่ะ อากาศดีมากนะคะ ในโซนนั้นเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอ่าสวนยางเหมือนกันนะคะ บริเวณนั้นก็จะปลูกสวนยางปลูกมันบ้างนะคะ แต่แปลงนี้มีสวนยางอยู่แล้วนะคะ บางส่วน เนื่องจากว่าเจ้าของอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ ไม่มีเวลาเข้ามาดูแลสวนยางของตัวเองเลยนะคะ ตั้งแต่ซื้อมาก็เลยตัดสินใจขายออกไปนะคะ ในราคา ห้า ไร่ หนึ่ง งานกับอีก สิบห้า ตารางวา ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะสวนยางแปลงนี้ตั้งอยู่บ้านท่าเมืองนะคะ ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็อยู่ในโซนของชุมชนนะคะ ไม่ ไม่ได้น่ากลัวหรือว่าไม่ไกลเกินไปนะคะ สามารถเดินทางก็สะดวกดีค่ะ สนใจก็ติดต่อกับเรานะคะ Wanwarinทร์บ้านและที่ดินค่ะ